สวัสดีท่านผู้ชมชาว ชาวอะไรวะ เออเออแล้วแล้วแต่ก็แล้วกันนะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มาทำอะไรก็ไม่รู้ของผม วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่เครื่องเชื่อมเหล็กเนาะ อ่าดูก่อน อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูว่ามันกี่โวลต์ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่โวลต์ สิบจุดยี่สิบสอง แอมป์ แอมป์ปรับสุดแล้ว อ่ะทีนี้ผมเปิดเครื่องแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่คลิป experiment หรืออะไรนะครับ แต่เป็นคลิปที่ผมเคยลองมาแล้ว โอเค อย่าลืมใส่แว่นตากันเชื่อมกันด้วยล่ะ แอมแรงใช้ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่โวลต์ อืม ได้ละได้ละ อืม โอ้ย อ๋อ ตรงนี้ โอเค หลุด <laughs> เป็นการเชื่อมเหล็กที่ expert มากครับ เป็นรูจริงๆนะเนี่ย โอ้ย โหนี่เชื่อมยากมาก ร้อน เย้นะครับ ตอนนี้เรามีเวลาไม่มากนะครับ โอ้ย อะไรมากไหม จะดูดอยู่นั่นแหละ โอ้ยนะ ยี่สิบเจ็ดโวลต์ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เปิดมาคลิปก็ระเป็นเดินระทึกขวัญ ไปเอาไอ้ robot เชื่อมเหล็กมา โอ้ยวันนี้มาฝึกเชื่อมเหล็กนะครับ ก็ฝึกเชื่อมเหล็กแอมไม่มากนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ อย่างที่รู้ๆโอ้โห มันเชื่อมไม่ต่อเนื่องเอาไว้ง่ายเถอะ <laughs> ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปเล็กๆน้อยๆ <laughs> เนาะ โอเคเดี๋ยวแถมท้ายให้ โอเคพอพอพอ พอเถอะ